สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกันที่ ทุ่งนากันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมารับชมข้าวค่ะทุกคน ก่อนจะไปแวะดูข้าวนะคะ มาดูผักตรงทางเดินนี่ซะหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะพามาชมเป็นแปลงของข้างๆนานะคะทุกคน นี่นะคะ เป็นเถาของ แตงไทยค่ะ เป็นต้นแตงไทยนะคะ ของเขากำลังออกดอกพอดีเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะมีแมลงมาช่วยผสมเกสรนะคะ น่าจะเป็นมิ้มนะคะ บินไปแล้วค่ะ นี่นะคะ เป็น เป็นแตงไทยค่ะทุกคน แตกยอดสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย นี่ก็แข่งกันออกดอกนะคะ ก็จะมีพวกแมลงมิ้มต่างๆนะคะ มาบินผสมเกสรให้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีอะไรนะคะ มีถั่วฝักยาวค่ะ เขาก็เพิ่งมาทำค้างไว้นะคะ ก็จะใช้กิ่งไผ่ปักง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะมีข้าวโพดด้วยค่ะทุกคน ข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะมี ยาวไปนู่นค่ะ ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแตงไทยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน ต้นฟักทองก็มีนะคะ ใบลายๆอย่างนี้ก็จะเป็นฟักทองลายข้าวตอกนะคะ แล้วก็จะมี แค่นี้แหละค่ะ ยาวไปก็จะมีพวกแตงไทยฟักทองนะคะ แล้วก็จะเป็น ข้าวโพดก็กำลังออกดอกเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินชม นาข้าวกันดีกว่าค่ะ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชม นาข้าวที่ปลูกไว้ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สองอาทิตย์แล้วนะคะ น่าจะประมาณยี่สิบวันแล้วค่ะ ยี่สิบวันแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ต้นก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องเอาน้ำมาใส่เพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ ดึงน้ำมาใส่บ้างนะคะ แล้วก็จะมี จะมีน้ำฝนที่ตกลงมาผสมกันด้วยนะคะ ก็เลยทำให้การดึงน้ำครั้งนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ เพราะว่ามีฝน ช่วยตกลงมาเพิ่มปริมาณน้ำในในนานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ที่หนึ่งนะคะที่ทำ แล้วก็ หลังยูคาอีกนะคะ ทั้งหมดก็ยี่สิบสามไร่ค่ะ นี่ระหว่างทางก็จะเป็นไข่หอยเชอรี่นะคะ สีชมพูนะคะ หอยเชอรี่นี่ถ้าช่วงทำนานะคะ ชาวนาจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าจะมากินต้นข้าวเล็กๆนะคะ ช่วงที่ยังเล็กนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วจะชอบกินหอยเชอรี่นะคะ เอามาต้ม เอามาต้มกินนะคะทุกคน หอยเชอรี่ก็เป็นอาหารที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ เขาปลูกข้าวกันเขาก็จะไม่ค่อยได้เอาไว้ค่ะ เพราะว่าเขาจะกินพวกต้นข้าวเล็กๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นนาที่ทำนะคะ ก็ได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปให้เพื่อนๆได้ดูเมื่อคลิปคลิปที่แล้วนะคะทุกคน ก็ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยค่ะ ก็เป็นไงคะงามนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่เราเทไปก็สามารถช่วยบำรุงดินได้ค่ะ ก็เทไปทั้งหมดร้อยกว่าขวดนะคะ ก็ช่วยในเรื่องการบำรุงดินประหยัดปุ๋ยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ยังไงเราก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมีบ้างนะคะ เพราะว่าเราทำนาไว้เยอะค่ะ พื้นที่กว้างนะคะ แต่ก็ช่วยในการประหยัดต้นทุนได้บ้างค่ะ อันไหนที่ประหยัดได้แล้วก็ประหยัดไปก่อนนะคะ ต้นข้าวตอนนี้ก็สูงขึ้นเยอะกว่ากว่าเดิมค่ะ นี่ก็เดี๋ยวก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วนะคะทุกคน ก็ต้องรออีกสักเป็นอาทิตย์นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆดูแลไป เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วยังเหนื่อยกับการเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ระหว่างทางก็จะมีพืชผักเล็กๆน้อยๆค่ะ ของข้างๆนานะคะ เขาก็ปลูกกันนะคะ แตงไทยก็ปลูกหน้านี้ก็เราก็ไม่ต้องดูแลค่ะ อันนั้นเขาก็ไม่ได้มาดูแลเลยนะคะ ไม่ได้มา รดน้ำอะไรเลยค่ะ คือปลูกแบบปล่อยธรรมชาตินะคะ ก็งามได้ดีนะคะ นี่ก็เป็นทางเดินนะคะทุกคน เป็นคันนาก็มีความกว้างดีนะคะ ก็จะมีต้นยูคาค่ะ ต้นยูคาเขาก็ต้นใหญ่มากแล้วนะคะ เขาก็ปลูกไว้เป็นแนวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ การใช้จุลินทรีย์ครั้งที่แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจค่ะทุกคน ก็ที่ว่าเคยให้เพื่อนๆดูเราจะเทตามน้ำไหลนะคะ ป่านนี้ก็คงจะกระจายทั่วนาแล้วนะคะสำหรับการเทจุลินทรีย์ครั้งที่แล้วนะคะ ก็ต้นข้าวก็งามแล้วก็ดีกว่าเดิมค่ะ คราวนี้ก็เราก็ต้องมาหว่านปุ๋ยนะคะ รออีกครั้งหน้านะคะ นี่นะคะ ส่วน ส่วนมากช่วงที่ข้าวกำลังประมาณไม่ถึงเดือนนะคะ แมลงที่ชอบมารบกวนต้นข้าวก็จะเป็นพวกเพลี้ยไฟซะมากกว่านะคะ หนอนยังไม่มี ไม่มีลงนะคะ ทุกคนช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเพลี้ยไฟนะคะ เพลี้ยไฟก็จะทำให้ต้นข้าวเหลืองแทบจะหมดทั้งทุ่งเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับทุ่งนากว้างๆแบบนี้เราก็จะมีสิ่งที่รบกวนก็คือเพลี้ยไฟค่ะ แต่ตอนนี้รักษาหายไปแล้วค่ะทุกคน ก็เราก็จะใช้สารชีวพันธุ์ในการกำจัดเพลี้ยไฟนะคะ ในช่วงข้าวประมาณ ยี่สิบ วันนี่แหละค่ะ ก็จะมีเพลี้ยไฟมากวนนะคะ ก็จะมีการถ้าเราเห็นผีเสื้อบินผ่านๆไปมา เราก็จะใส่ยากำจัดหนอนไปด้วยค่ะ สำหรับข้าวช่วงนี้นะคะ การปลูกข้าวก็มีการใช้เทคโนโลยีเคมีสมัยใหม่กับการใช้ชีวพันธุ์สารบำรุงชีวภาพที่เราทำเองนะคะ เราก็ใช้ปะปนกันไปนะคะ อย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็เทตามน้ำไหลบำรุงดินบำรุงรากไปนะคะ ส่วนการกำจัดเพลี้ยเราก็ใช้ใช้สารชีวพันธุ์ต่างๆนะคะทุกคน ถ้าไม่งั้นเราจะกำจัดไม่ไหวค่ะ เพราะว่าเราปลูกข้าวเชิงพาณิชย์นะคะ จำนวนที่ปลูกก็ ยี่สิบสามไร่ค่ะทุกคน เวลาเพลี้ยลงก็จะลงพร้อมๆกันทั้งทุ่งเลยนะคะ คลิปนี้ก็มาพาเพื่อนๆมาติดตามผลการเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อันนี้ทำก่อนที่จะหว่านปุ๋ยเลยนะคะ ก็ต้นก็ดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ